นี่ เจ้าของร้านของเธอเนี่ยจ้างฉันมารีวิว เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจะสั่งกี่อย่างก็ได้ แล้วฉันเนี่ยก็ต้องได้กินฟรีด้วย
เดี๋ยวฉันขอไปถามเจ้าของร้านก่อนนะคะ
จะไปไหนก็ไปจะยืนโง่อยู่ได้
ขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้า
นี่คุณเป็นเจ้าของร้านที่จ้างฉันมารีวิวใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าวันนี้เนี่ยพวกเราสองคนไม่ได้กินฟรี ฉันจะลบคลิป
สวัสดีค่ะคุณก๊อฟ สวัสดีค่ะคุณนุ้ย
นี่ ร้อนก็ร้อนเนี่ยทำไมไม่ออกมาต้อนรับฉันมาเร็วๆหน่อย ให้ฉันยืนรอเธออยู่ได้ แล้วนี่ เธอไม่ได้เอาร่มมาด้วยเหรอ แดดแรงขนาดนี้เนี่ย ถ้าผิวฉันไหม้ขึ้นมาเธอจะรับผิดชอบไหมฮะ
เออ ทำไมร้านบริการห่วยแตกแบบนี้วะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันเข้าไปเอาร่มให้ค่ะ
ไม่ต้อง นี่มึงจะให้รออีกเหรอ รีบพาเขาไปถ่ายให้เสร็จหิวจะแย่อยู่ละ
นั่นน่ะสิ บริการลูกค้าเป็นไหม
เออ งั้นเชิญด้านในเลยนะคะ เชิญค่ะ เชิญนะคะ
พี่ก๊อฟถ่ายรูปตรงนี้หน่อยสิ ถ่ายเลย อย่าให้อ้วนนะ
มา3 2 1เปลี่ยน ยิ้ม
ขอดูหน่อยสิ ได้แล้วนะเราเข้าไปข้างในกันเถอะ
เชิญนะคะ คุณนุ้ยคะ เดี๋ยวทางเราจะขอให้คุณนุ้ยช่วยแนะนำร้านนะคะ ในช่วงต้นคลิปให้ก่อนนะคะ ร้านของเราชื่อฮักคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่สุดชิคย่านสันติธรรมเชียงใหม่นะคะ เป็นสไตล์อเมริกันยุค 90 นะคะ มีบริการทางเครื่องดื่มอาหารแล้วก็เบเกอรี่ค่ะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆด้วยนะคะ คุณนุ้ยพูดประมาณนี้นะคะ พอได้ไหมคะ
รู้แล้วนะ ฉันเนี่ย professional นะ แต่ถ้าเธอจะ brief เยอะขนาดเนี้ยทำไมไม่ปริ้นสคริปต์มาให้ฉันด้วยล่ะ
เออ ได้ค่ะ ถ้าคุณนุ้ยอยากได้สคริปต์เดี๋ยวดิฉันไปปริ้นให้นะคะ รอสักครู่นะคะ
เออรีบไปปริ้นมาเลย แล้วฉันเนี่ยขอทานข้าวก่อนที่จะถ่ายด้วยนะ ไปเตรียมโต๊ะที่ดีที่สุดให้ฉันด้วย
ได้ค่ะ
ถ้าอาหารพร้อมแล้วก็เอาลงเลยนะ กินเสร็จจะได้รีบถ่าย
เออ ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ งานเสร็จ คุณนุ้ยคะสคริปต์สำหรับการบีฟงานค่ะ
เฮ้ย พร้อมยัง
อืม
มา เอานะ3 2 1 action
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ฮักยิมคาเฟ่นะคะ อยู่ตรงสันติธรรมเชียงใหม่ใจกลางเมืองเลยนะทุกคน ที่ร้านนะคะก็จะมีเบเกอรี่เยอะมากเลย วันนี้นะคะนุ้ยสั่งมาเป็น มัฟฟินลูกเกดนะคะ น่ากินไหม นี่หอมมาก แล้วก็จะมีครัวซอง นี่ น่ากินมากเลย แล้วก็ยังมี นี่เครปเย็นนะคะ นุ้ยเนี่ยสั่งมาลองชิม2รสเลยนะทุกคน บรรยากาศที่ร้านเนี่ยดีมากสำหรับใครที่แวะมานะคะ มุมถ่ายรูปก็เยอะมากด้วยสำหรับใครนะคะที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ อยู่ตรงสันติธรรมนี่เอง นี่ ตัวนี้นะคะเป็นสมูทตี้สตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะ หืมทุกคน อร่อยมาก ไม่หวานเกินไปด้วยนะ สตรอเบอรี่สมูทตี้ของเรา ชื่นใจมากเลยค่ะ เบเกอรี่นุ่มๆกับน้ำสตรอเบอรี่เนี่ยมันเข้ากันดีมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยู่เชียงใหม่เนี่ยอยากจะลองแวะมาเนี่ยอย่าลืมแวะมาที่ฮักยิมคาเฟ่นะคะ อยู่ตรงสันติธรรมนุ้ยรับรองเลยนะคะว่าอาหารเนี่ยอร่อย แล้วก็เบเกอรี่เนี่ยอร่อย น้ำดื่มยังอร่อยอีกด้วย บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ใครที่แวะมาเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
โอเค
เสร็จสักที
อาหารร้านนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะ เราสั่งมาสัก5-6อย่างดีไหม
เอาสิ
น้อง น้องครับ
ค่ะ
เอ่อ ขอเมนู signature ของร้านนี้หน่อย สัก5-6 อย่าง
เมื่อกี้คุณสองคนก็ ทานข้าวกันไปเยอะแล้วนะคะ แล้วตรงนี้ก็ยังไม่หมดเลย จะสั่งเพิ่มอีกเหรอคะแล้วจะทานกันหมดเหรอคะ
นี่ เจ้าของร้านของเธอเนี่ยจ้างฉันมารีวิว เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจะสั่งกี่อย่างก็ได้ แล้วฉันเนี่ยก็ต้องได้กินฟรีด้วย
ก็ได้ค่ะแต่เดี๋ยวฉันขอไปถามเจ้าของร้านก่อนนะคะ
จะไปไหนก็ไป จะยืนโง่อยู่ได้
ค่ะ
ได้ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ โอเค
คุณตีคะ
งั้นแค่นี้ก่อนนะ ว่าไงเฮน
เออ คุณก๊อฟกับคุณนุ้ยที่คุณตีจ้างมารีวิวร้านนะคะเขาต้องการจะสั่งอาหารเพิ่มอะค่ะ
แล้วเราได้เสิร์ฟเซตอาหารที่เตรียมให้เขาหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ทานอาหารเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทานไม่หมดด้วยนี่ก็ลงพวกเบเกอรี่กับเครื่องดื่มแล้วนะคะแต่ก็ยืนยันว่าจะสั่งอาหารเพิ่มอีกอะค่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่ไปจัดการเอง
ค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้า คุณมากันแค่สองคน แล้วเมื่อกี้อาหารก็กินไปแล้ว แล้วก็ยังทานไม่หมด แล้วตอนเนี้ย บนโต๊ะก็ยังเหลือเครื่องดื่มกับขนมอีกตั้งเยอะ ฉันเกรงว่า พวกคุณจะทานไม่หมดนะครับยังจะสั่งเพิ่มอีกเหรอครับ
ใช่ นี่คุณเป็นเจ้าของร้านที่จ้างฉันมารีวิวใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นก็ดีละ พอดีว่าฉันเนี่ยอยากจะสั่งอาหารเพิ่มอีกสัก5-6 อย่างนะ ส่วนเรื่องที่ฉันจะกินหมดหรือกินไม่หมดเนี่ย ก็ไม่ต้องมาสนใจหรอก เพราะมันเป็นเรื่องของฉัน แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะ พวกเราสองคนต้องได้กินฟรีด้วย
ใช่ ร้านที่ไหนเขาทำแบบนี้กันทั้งนั้น
โอเคครับ ถ้าพวกคุณยืนยันที่จะสั่ง ก็ได้ครับ ฉันตามใจพวกคุณเลยก็แล้วกัน เห็น เดี๋ยวไปจัดการตามที่ลูกค้าสั่งได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมที่พี่บอกด้วยล่ะ
ได้ค่ะ คุณก๊อฟคะนี่เป็นบิลค่าอาหารนะคะ เป็นเมนูที่คุณก๊อฟสั่งเพิ่มทั้งหมด 1,890 บาทค่ะคุณก๊อฟสะดวกเป็นจ่ายเงินสดหรือว่าสแกนดีคะ
นี่สั่งมารีวิวให้ ยังจะให้จ่ายอีกเหรอ
ใช่ บ้าหรือเปล่า พวกฉันไม่จ่ายหรอกนะ ถ้าวันนี้เนี่ยพวกเราสองคนไม่ได้กินฟรี ฉันจะลบคลิป แล้วฉันก็จะไม่รีวิวให้ร้านนี้อีกเลย
เออ แล้วก็จะรีวิวว่าร้านอาหารนี้ห่วย บริการห่วย พนักงานห่วย ขนาดเจ้าของร้านยังห่วยแตกเลย
เอาสิ ฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ถ้าฉันลงคลิปว่าร้านนี้ห่วยเนี่ย รับรองเจ๊งแน่
เออแต่ทานฟรีไม่ได้จริงๆนะคะ ตอนที่พวกเราติดต่อให้พวกคุณมารีวิวทางร้านก็แจ้งแล้วไม่ใช่เหรอคะว่าจะจัดเตรียมอาหารให้แล้วก็เครื่องดื่มเบเกอรี่อีกหนึ่งเซตนี่พวกคุณสองคนสั่งเพิ่มพวกคุณสองคนต้องจ่ายเองสิคะ
เอ๊ะ นี่แกพูดไม่รู้เรื่องหรือไง ยังไงเนี่ยพวกเราสองคนก็ไม่จ่าย มารีวิวเนี่ยก็ต้องได้กินฟรีสิ เข้าใจไหม
ไม่จ่ายเว้ย ออกไป
ขอโทษนะครับ พวกคุณสองคนเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ตอนที่ฉันจ้างพวกคุณสองคนมารีวิว เราตกลงกันไว้ ว่าจะให้อาหารและเครื่องดื่มหนึ่งเซต แต่พวกคุณกลับสั่งเพิ่ม แถมยังจะห่อกลับบ้านแบบนี้อีก แล้วก็ทางร้านต้อนรับพวกคุณเป็นอย่างดี แต่คุณกลับทำกิริยาต่ำๆในร้านของฉันแบบนี้เนี่ยนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าตัวจริงจะต่ำตมได้ขนาดเนี้ย
เอาจริงๆนะ ร้านเล็กๆแบบเนี้ย ความจริงแล้วฉันก็ไม่อยากลดตัวลงมารีวิวให้เลย แต่เป็นเพราะว่าฉันสงสารธุรกิจเล็กๆแบบนี้นะ ฉันก็เลยใจดีมารีวิวให้
ใช่ ร้านกระจอกกระจอกแบบเนี้ยไม่มีเซเลบที่ไหนเขามานั่งเล่นกันหรอกนะ แฟนกู เสียเวลาขับรถมาตั้งไกลเพื่อมารีวิวร้านให้พวกมึง แค่นี้มันก็บุญร้านมึงแค่ไหนละ ถ้ากูรู้ว่าร้านห่วยขนาดนี้นะกูไม่มาให้เสียเวลาหรอก เอาเวลาไปรับงานอื่น ยังได้ budget มากกว่านี้เลย ถุยกระจอกว่ะ
ได้ ลบคลิปที่ถ่ายไปให้หมดเลย ฉันไม่ต้องการให้พวกคุณสองคนมารีวิวให้ร้านฉันละ อ๋อ และฉันจะนำคลิปจากกล้องวงจรปิดของร้าน ไปประจานพวกคุณสองคน ให้เขาได้รู้ไปเลย ว่าเซเลบอย่างพวกคุณ มารยาทต่ำแค่ไหน ว่ายังไง จะจ่ายหรือไม่จ่าย คิดดูดีๆก็แล้วกันนะ คนดังๆอย่างพวกคุณน่ะ ประจานแค่คลิปเดียว ดังได้ข้ามคืนแน่ อีกอย่าง ฉันจ้างพวกคุณสองคนมารีวิว ฉันไม่ได้เชิญพวกคุณมา
เออ จ่ายก็จ่าย
นี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อน พวกคุณสองคนอ่ะต้องขอโทษพนักงานของฉันก่อน
อะไรนะ จะให้ฉันขอโทษพนักงานเนี่ยนะ
เออ เงินก็ยอมจ่ายแล้วอะจะเรื่องมากอะไรอีกวะ
พวกคุณสองคนอ่ะ ไม่ให้เกียรติพนักงานของฉัน ฉันเป็นเจ้าของร้าน พวกคุณทำผิดอ่ะ คุณต้องขอโทษ ไม่งั้นฉันประจานพวกคุณสองคนแน่
ขอโทษ
เออ ขอโทษ
พวกเราสองคนยอมขอโทษแล้วอะเอาบิลมาสิ จะได้รีบสแกนจ่ายแล้วก็รีบไป
ไม่ต้องหรอกครับ มือเนี้ย ฉันถือว่าทำทาน แล้วพวกคุณสองคนอ่ะ ก็ไม่ต้องมารีวิวให้ร้านของฉันแล้วนะ เชิญ เชิญออกไปจากร้านของฉันได้ละ แล้วต่อไปอ่ะ ฉันคงต้องเลิกติดตามพวกคุณสองคนแล้วล่ะ เพราะพวกคุณสองคนอ่ะ มันปลอม และไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ว่าฉันจะประจานพวกคุณสองคน เพราะสันดานอย่างพวกคุณสองคน อยู่วงการนี้ได้ไม่นานหรอก แล้วก็ไม่มีทางเจริญ เชิญ